สวัสดีครับพวกเราอยู่กับช่อง KAIJIAW FILM นะครับผมแล้วมาเราลองมาทำอะไรตรงนี้ครับพี่ออมเล็ต
ดูเซเว่น
มาดูเซเว่นนะครับผมทุกคนนี่นะครับผมคือเซเว่นนะครับที่เขามาขยายใหญ่ใหม่นะตรงนี้เขาทำใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม
เหลือแค่ทำข้างในแล้วก็ข้างนอก
เหลือแค่ข้างในใช่ไหมแล้วเอาของมาลงใช่ไหมน้องเฌอเบ็ทดีใจไหม
ดีใจเจ๊ค่ะ ขอถึงไหนเหลือข้างใน
นี่นะ เหลือข้างในอีกนะข้างนอกอีกนิดหน่อยนะพื้นอีกนิดนึงนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราขับไปเซเว่นอื่นกันต่อดีกว่านะครับ
เป็นข้างหน้ากัน
รอเซเว่นนี้เสร็จนะแล้วเลยว่าจะเสร็จตอนไหน
อะไรน่าจะเสร็จตอนวัน halloween
halloween เหรอโอ้โหจะหลอกผีหลอกใช่ไหม
จะได้มีขนมที่เซเว่นเยอะๆขนม halloween เยอะๆ ถึงแล้วจอดรถก่อน
ลงได้น้องเฌอเบ็ทถึงแล้วดีใจนะครับผม พี่ออมเล็ตลงเร็ว นี่นะหัวฟูเลยครับผมโอ้ยผ้าคลุมยังไม่ลดไป ไหนไปครับออมเล็ตไปเลือกซื้อเลย อุ้ยอะไรอ่ะ39 บาทเหรอกินไหม
พี่เจนเคยมี
กินยังไม่เป็นหรอกพวกเนี่ยไม่เคย
กินเป็นอะไรเคยกิน
เห็นกินเลย วันนี้อยากกินอะไรครับอุ้ย เอา Care Bear Tattoo ไหม เอาไหม
ถูก
tattoo อ่ะเอาไว้ติดอ่ะ
ซื้อแล้ว
ซื้อแล้วแต่วันนั้นออมเล็ตติดกับแม่อูแล้วมันลอกใช่ไหมเออเนี่ย
มันมีอีก
เดี๋ยวโอติดให้เอาไหมเอาที่บ้านตอนนี้ที่บ้านมีไหม
ตอนนั้น ยังไม่มี
ยังเหลืออยู่นะงั้นเดี๋ยวเรากลับไปติด tattoo แล้วก็เล่น Spot It กันนะ ไปวันนี้เราไปหาซื้อขนมกันดีกว่าครับผม
แค่ช่วยแต่หนูไม่มีเลยเหลืออันเดียวเองขายดีขายดี
เดี๋ยวขอพี่ออมเล็ตก็ได้ ไป
อันเดียวเอง อุ้ยโยเรมอน
โดเรมอนไหน
แล้วก็โยเรมอนโยเรมอน
มันมีอะไรหมอเป็นขนมนะ
แล้วก็มีแค เบ
มี Care Bear ด้วยนะครับน้องเฌอเบ็ทตื่นเต้นมากเลยครับทุกคนดูสิ ไป อ๋ออยากกินอะไรดีทุกคนวันนี้
ไม่พอแน่ไม่งบ
รวมกันสิ เฮ้ย วันนั้นน่ะออมเล็ต บิ๊กซีที่เราไปอ่ะ2 อันมัน40 บาทเองนะ มันถูกใช่ไหมงั้นเดี๋ยวไว้คลิปหน้าโอพาไปซื้อนะแบบมา2 อันเลยจะถูกกว่าเยอะเลย โอเคไหมตกอันละ20ไงแค่พอดีงบพอดีเลย วันนี้เราดูอย่างอื่นก่อนที่มันพอดีงบ ไหนใครอยากเอ้ยวันนี้เรามาตามหาขนม halloween กันดีกว่าให้ทุกคนเลือกขนม halloween นะครับผมคนละ1ชิ้น1ชิ้น
นี่ไงเจอแล้ว
1ชิ้นกี่บาทก็ได้ ไม่เกิน20บาทอ่ะไม่เกิน20บาท ถ้าไม่ถึง20บาทก็เลือก2ชิ้นได้ อย่างนี้ดีกว่า halloween ครับผมตามล่า halloween สุดหลอน โอ้มีเยอะไหมพี่ออมเล็ต halloween อ่ะ
เยอะอยู่
ไหนลองหยิบ halloween ให้เราดูสิ
นั่งเลยดีกว่า
พี่ออมเล็ตเขาเหนื่อยแล้วอุ้ย ไหนโอ้ เอ้ยเป็นฟัน
นี่ก็มี
เอ้ยฟุตตี้ทวิต halloween โอ้โห เอาไหมเอาไหม
halloween ก็มี
halloween เพียบเลยครับทุกคน ไปเลือกเลย
ไหนอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะโอ้
ไม่รู้อ่ะอะไร
โกกะโหลก
อยากรู้ต้องเอาไปนะ
เยลลี่โกกะโหลกนี่ จะเอาไปไหนกินนะ
กระดาษวะอ๋อที่มันติดลิ้นใช่ไหม
จะเอาไปไหนกินนะได้สองอัน
เท่าไหร่อ่ะ มันเขียน58บาทเลยนะ เนี่ยแทททู halloween โอ้ยอันนี้แหละ58บาทไม่ไหวหรอก
เอาอันนี้เก็บ
อันนี้ก็ซื้อไม่พอ
เอาไปไหนนะ
เงินไม่พอแพงมากเลยครับทุกคน อันแค่นี้
แต่มันอร่อยนะ
58บาทเลยอ่ะให้เอาตังค์เอาหน่อยได้ไหมล่ะ
ไหนไหนไหนนะ
เลือก
หนูไม่รู้ว่าจะกินอะไรหนูชอบอันนี้ด้วย
หนูไม่ชอบก็ไม่ต้องเอาค่ะหนูเอา
อุ้ย นี่ไง halloween
เฮ้ยมันไปซ่อนตรงนี้
มันแอบอยู่ตรงนี้
เอาสิอะไรดราก้อนแซดเหรอ
ฮะสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่นะครับผม
นี่ไง halloween
เลือกเลย
โอ้ย
ไหนเอาเลย halloween อันละ5 บาทเองเหรอ อุ้ยได้นะเอามาคนละอันได้นะ ของชอบอันนี้มันเป็นของชอบพี่ออมเล็ตอยู่แล้วนี่ใช่ไหมที่ชอบซื้อสีฟ้า
เราเหลือ5 บาทก็จะซื้อเนี้ย
ได้20 บาทเลยเอาให้คนละ20เลย
ไม่เอามา
อะไรนะ
ไม่รู้ติด
หนูไม่รู้จะกินอะไรเหรอเอาหนูก็เอาตามพี่ออมเล็ตก็ได้นะถ้าคิดไม่ออกอ่ะ
ถ้าแบบไม่ชอบกินเลย
ไม่ชอบกินใช่ไหมพี่ออมเล็ตเลือกมาเลย เอามีเวลา
กินมันน้อยมากเลยอ่ะ
มันมีเยอะแต่ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทเลือกเยอะ
ก็เอาโอไปให้อย่างนั้นเนี่ย
อันนั้นมันแพงมากเลยนะทุกคน มันแพงมากเลยนะถ้าเพื่อนๆอยากให้ซื้ออ่ะก็ต้องดูช่วยกันดูคลิปออมเล็ตเยอะๆนะ
มีน้ำ halloween ไหม เอาโอมาดูนี่เอาโอไปดูน้ำกันดีกว่าว่ามี halloween ไหม
มันจะมีเหรอปะไปดูกันปะ เลือกไม่ได้ครับ
ไอติมก็จะมี
ไปดูไอติมก็ได้นะ แต่ว่าน้ำไม่มีหรอก มีไหมพี่ออมเล็ต
แท็กซี่บางทีมันจะมีแบบ
ไม่มีหรอก halloween นะเขาไม่เอามาขายเด็กน้อยหรอก
มันยังไม่ถึงฮาโลวีน
ใช่มันไม่มี
แต่อยากได้
ไม่ได้
อยากได้น้ำหิวน้ำ
วันนี้เรามาเพื่อ halloween น้ำไปกินที่บ้านก็ได้ไป
ไม่เอาเหมือนจะเอาน้ำที่
น้องเฌอเบ็ทวิ่งไปดูไอติมแล้ว มีไหม
โอ้ย โอ้ยได้ไอติม halloween ได้ไหม
ไม่ได้วันนี้เราตั้ง halloween แล้วป่ะ <laughs> เสียใจครับ
ไอติมนี้ได้ไหม
มัน halloween หรือเปล่าล่ะ <laughs> ไม่ได้มันให้ halloween
ไม่ halloween ก็เคยแบบต่อสู้อย่างนี้นะ
ไม่ ไม่
เคยมีด่าน
ไม่ไม่ เดี๋ยวไป ถ้าไม่เอาขนมก็อดก็กลับบ้านเลยมา <laughs> โอ้ยออมเล็ตถอนน้องทำร้ายโอไม่ดีนะครับ
ออมเล็ตอยาก
โอ้ยบทเรียนวันนี้ก็คือเราจะไม่ได้สิ่งที่เราต้องการทุกครั้งไปนะครับ
เฮ้ยมันหล่น
อย่าไปเล่นของเขาไว้นั่นแหละวางไว้
เจลลี่ halloween
ไปยิงมาเลยตอนนี้เราให้เวลาอีก10 วินะถ้าใครยังเลือกไม่ได้ก็จะไปจ่ายเงินแล้วครับ10 9 8 7 6โอ้ยของน้องเฌอเบ็ทสวยอ่ะเป็นหมวกเลยอ่ะหมวก halloween หมวกแม่มดนะ5 4 3 2 1เกินหรือเปล่าพี่ออมเล็ตเกินหรือเปล่า0หมดเวลา ไปจ่ายเงิน
โอชีแล้วหนูไม่กินแล้ว
ซื้อให้พี่ออมเล็ตเหรอ ซื้อแล้วไม่กินนะน้องเฌอเบ็ท
พี่ไม่ชอบพี่ไม่ชอบ
เอากินเองเอากินเองเอาชอบมาก นี่นะอะไรนะน้องเฌอเบ็ททิ้งพี่ออมเล็ตเหรอทิ้งพี่ออมเล็ตออกมานะครับผม
ออมเล็ตจะไม่เล่นด้วย
ออมเล็ตจะไม่เล่นด้วยนะแล้วนะเพราะอะไรเพราะน้องเฌอเบ็ททิ้งเหรอฮะ โอเคนะครับผมวันนี้โอก็พามาเซเว่นไหนพี่ออมเล็ตขอดูดราก้อนแซดหน่อยสิเป็น halloween จริงหรือเปล่า รสสตรอเบอรี่เหรอเอาว่าไม่ใช่ halloween นะอ๋อ halloween มีฟักทอง <laughs> มีฟักทองอันน้อยเดียว <laughs> โอเคนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
บ๊ายบายขอเจอผีหลอกนะ แล้วทุกคนทำท่าผีหน่อยเร็ว หลอก ทำไมผีตัวสองตัวนี้น่ารักจังเลย